สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับพี่ต๋อง ศรีโคตรเดินป่า เจ็ดแปดเก้า นะครับผม แต่วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวป่า นะครับ วันนี้พามาดูไม้มงคล ไม้เก่าแก่ นะครับ ซึ่งหาดูยากมากนะครับ อันนี้คือต้นทองหลาง นะครับ ใบสวยมาก ไม้มงคล นะครับ อันนี้คือลำต้นของเขานะครับผม ลำต้นของเขาจะมีหนาม หนามเล็กๆคมๆนะครับ นี่คือหนาม นะครับ ต้นไม้สวยก็มีหนาม เป็นเรื่องธรรมดา ต้องระวังกันเองนะครับ เป็นต้นไม้ขนาดกลาง นะครับ ไม้เนื้ออ่อน เป็นไม้มงคล ไม้ อืม ไม้เก่าแก่ นะครับ ทองหลางด่างนะคะผม ใบของเขาจะสวยงามมาก เป็นต้นไม้มงคล นะครับ ดูสิครับ มัน มันจะมีมิติของเขาสวยงามมากเลย เส้นกลางใบของ ทองหลางนะครับ คือเขา เขาเป็นไม้มงคลนะครับ ไม้ทองหลางนี่เป็นไม้มงคล ไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม้ล้มลุกนะครับผม เส้นกลางใบของเขาสังเกตนะครับ ระหว่างด่างกับกับไม่ด่างนะครับ เส้นกลางใบของด่างเนี่ย จะเป็นสีเหลืองมาเลย ทุกใบเลย ด่างน้อยด่างมากก็คือ เหลืองเหลืองมาเลยนะครับ เส้นกระดูกของเขาก็จะเหลืองนะครับ นะครับผม ส่วนใบใบใบที่ เขาโดนแดดโดนลม ค่อนข้างที่จะ เยอะกว่า นะครับ ที่อยู่ข้างบนนะครับ ที่คลุมอยู่ข้างบนนะครับ เขาจะมี ความด่างเยอะมากกว่าปกตินะครับ อย่างอย่างเนี้ยแบบเนี้ย นี่คือใบที่อยู่ข้างบน นะครับ ที่เขากระทบกับแสงแดด โดยตรงนะครับ เขาจะมีความด่างที่สวยงามมาก ส่วนต้น ใบที่ ไม่ได้โดนแสงแสงแดด โดยตรงก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ยังคงความด่างอยู่ นะคะผมเส้น เส้นกลางของเขาเส้นกระดูกของเขาก็จะเป็นสี จะเป็นด่าง นะครับ พอโตขึ้นอีกหน่อยเขาก็จะ ลายเขาก็จะชัดขึ้นแบบนี้ นะครับ แล้วก็พอแก่ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเขาจะมีมิติ แบบนี้ นี่เรียกว่ามิติของเขานะครับของใบ ใบไม้ที่มีมิตินะครับสวยงามมาก นะครับผม อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ เป็นทองหลางที่ไม่ด่างนะครับ ก็จะเป็นใบสีเขียวล้วน แต่ว่าสายพันธุ์นั้นสามารถกินใบได้ เอาไป ทำผัก จิ้มน้ำพริกหรือว่า ผัด ทำอะไรก็ได้ครับคือเขาสามารถกินใบได้ที่ไม่ด่างนะครับเขาจะมีสีเขียวล้วน นะครับช่อดอกก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่อันนี้เป็น ทองหลางด่าง ไม่สามารถกิน ไม่สามารถกินไม่สามารถรับประทาน ใบได้เลยนะครับส่วนมาก เขาจะ ส่วนมากเขาจะเป็น ถ้าถ้าคนสมัยก่อนนะครับ ก็จะปลูกเอาไว้เพื่อที่จะคลุมดินเป็นพืชคลุมดินนะครับ เพราะว่าใบของเขาจะกางออก นะครับ รากของเขาจะกางออกด้านข้างเขาจะไม่มีรากแก้วนะครับ แล้วเขาจะรากของเขาเนี่ยจะชอนชัย นะครับชอนชัยไปตาม ไปเรื่อยๆด้านออกออกด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มัน รากของเขาเนี่ย จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในดิน นะครับ เพราะว่ารากที่ชอนชัยไปเรื่อยๆเนี่ยจะเหมือนกับการพรวนดินให้ต้นไม้ให้ดิน การพรวนดินให้ดินได้มีออกซิเจนให้ต้นไม้นะครับ ดินจะได้ไม่แน่นนะครับ เวลาที่เราปลูกพืชปลูกอะไรก็ตามก็ตามแต่นะครับ นี่คือใบที่ยังไม่ชัดนะครับผม นะครับผม มีความสวยงาม นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปต่อไป เดี๋ยวพาไปดูไม้มงคล อีกนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ